หัวล้านน่ะนะหัวล้านคนน่ะนะ หัวล้านประกอบนะ
โอเคครับวันนี้ก็เป็นวันที่บ้านนกเสร็จแล้วนะครับผมน้องกีวี่ ถูกน้ำดีใจหลายครับผมมีแหงยาวๆตีปีกปุ๊บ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 นะครับผม พุนะพุนะอ๋อ ล้างกรงนกแล้วก็ล้างนกแล้วก็ล้างตัวนกไปด้วยนะครับผม แล้วก็ ดูครับมีความสุขหลายครับไม่ได้ถูกน้ำมา2 ปีครับ เพราะว่าไม่มีเวลาว่างครับ ทำงานจน ลืมนกครับผมเลยไม่ได้ฉีดน้ำนกพอถูกน้ำเขาก็เป็นอย่างนี้ครับ ดีใจกระดิกกระดิ่ง กระดิ่งกระเด้า ดูครับดูมีความสุขมากครับมีความสุขมากครับ อันนี้ผมก็หลับอยู่นะครับผม ก็เอาน้องอ้วนนะครับผมอ้วนกับจอยนะครับตอนแรกเป็นกำไรทองคำตอนนี้เรียกอ้วนกับจอยจนชินตาแล้วครับผมชินปากแล้วครับผม ดูครับแล้วก็แกงหัวเหลืองครับ แกงหัวเหลืองครับโอ้โห แกงหัวเหลืองครับ แกงหัวเหลืองนะครับโอ้โห มีความสุขหลายครับผม นี่ก็เป็นวันที่เอานกเข้าบ้านนกนะครับผมเพราะว่าบ้านนกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็หลับอยู่ แม่ผมก็เก็บบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆนะครับผม ผมก็นอนอยู่นะครับ นี่ครับกีวีพอถูกน้ำก็มาแต่งตัวนะครับผม มาไซขนให้มันแห้งนะครับ ตอนนี้คือตอนที่ยังเอานกเข้าไปนะครับผมให้แบบว่าผึ่งแดดไว้นะครับผมเหมือนผ้าให้มันแห้งนะครับผมขนนก อันนี้ผมก็ใช้แรงงานคุณย่าคุณยายนะครับ นี่ครับเป็นวิวทิวทัศน์นะครับเป็นสวนหย่อมสวนแหย่มนะครับก็ว่าไปนะครับ หนูครับนกทำหน้าตาพ่อแพ้แม่เลยนะครับผม นี่ครับผมแม่ผมชอบมากครับโซนนี้อยากโซอยากโซครับอยากโซ สวนหย่อมครับนี่ก็เป็นขั้นตอนที่เอานกเข้าบ้านนะครับผม เข้าบ้านครับยายแว่ก็มาช่วยด้วยนะครับผม เนี่ยครับก็กำลังย้ายนกเข้าบ้านนะครับผม วิวทิวทัศน์โอ้โห สระว่ายน้ำก็จะเสร็จตอนไหนนะครับผมล่าสุดสงกรานต์นะครับ ทนไม่ไหวครับผม จะเอาผ้าใบมาปูแล้วนะครับผมเพราะร้อนมากตอนนี้ครับ ผมมีเงินไม่มีเงินครับ เปิดเงินมา เปิดกระเป๋าตังมานะครับผม
เชื่อน่าจะมันแห้งก่อน
มีแต่ไม้จิ้มแข้วครับตอนนี้ ในกระเป๋าสตางค์ครับ อันนี้ก็กลับมาเข้าเรื่องนกกันครับผม เดี๋ยวแม่ก็เอาเข้าจนหมดกรงแล้วนะครับ ดูเด็กๆที่เข้ามาบ้านใหม่นะครับผม โอ้โห กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับช่อง oxza ในที่ใหม่นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตบ้านนกแล้วนะครับผม
ว้าว
โอเคครับอาจจะดูแล้วนะครับว่าภายนอกของมันเนี่ย
อะไร
อันนี้ก็ไม่ใช่สมาชิกใหม่นะครับแต่ว่าก็อยากออกกล้องครับ เป็นหมาจรของยายสายเองนะครับ
<laughs> เป็นหมาจรจัด
ครับผมเป็นตัวผู้หญิงหรือตัวเมียเองครับผม
อ่าฮะ
เอาเรามาดูกันต่อครับ อันนี้นะครับดูจากภายนอกก็รู้ว่า มันเสร็จแล้วนะครับผม
ว้าว
เสร็จแล้วนะครับ ดูครับประตูเลื่อนได้แล้วนะครับผม แต่เพื่อนๆสังเกตเห็น กรง อะไรอยู่ในภายในหรือเปล่าครับผม เนี่ยในภายในนะครับเราเข้าไปดูกันเลยครับ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวมันจะออกมาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
นะครับ
เห็นไหมพะโวเพเวกันออกมาแล้วจ้ะ
อันนี้นะครับก็ทำการเสร็จแล้ว
ถอดเกิบค่ะคุณ ห้องเราเป็นห้องสะอาดค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้ครับเสร็จแล้วนะครับผมจากที่ผมมานั่งริมหน้าต่างก็คือ
มาทำไม
ขออนุญาตปิดประตูนะครับผมให้น้องเข้ามา
เดี๋ยวมันจะย่าม
มันจะยาก จากที่ผมนั่ง โอ้
โอ้ย
โห ออกเลยบนอ อันนี้นะครับที่ผม
เปิดหน้าต่างออกดีไหม
มันจะเข้ามานะครับ เอาครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระจกที่ผมได้อธิบายไปนะครับผม ว่า ที่ว่าจะเขาไม่จะมาใส่กระจกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น กระจกตายนะครับผม
อือฮึ
ไม่สามารถเลื่อนได้นะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นประตูกระจกนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วครับฝ้าครับ เสร็จแล้วจากแต่ก่อนมันยังเปิดโล่งอยู่นะครับนี่ แล้วเห็นอะไรไหมครับเราย้ายนกเข้ามาแล้วครับผม จับประตู
น่ะ
ไม่ได้เอาออกลงนานนะครับ
โจ
เราก็
พึมพึมโจพึมพึมโจโจพึมพึม เจาะพึมพึมจะมัวนั่งซึมซึมเศร้าทำไมเสียแล้วเสียไปหาเนี่ยรู้สึกว่าอ้วนนะเนี่ย กัดเจ็บด้วยเนี่ย
ไม่ใช่ตัวผู้ชายครับ แต่เรียก
นี่เหี่ยวนะ กีวีสวัสดีจ้า กีวี กีวี ทำอะไรลูกอ่ะ
อันนี้นะครับที่ใครไม่รู้กันนะครับใครอาจไม่รู้น้องเป็น ผู้หญิงนะครับผม
อืม
ผู้หญิงทั้งสองคนเลยนะครับแต่ว่าเรียกว่า ไอ้อ้วนนะครับผมมีแต่คนเรียกว่าไอ้อ้วนหมดเลยนะครับ
ตรงไหนเขาไม่ได้อ้วนนะ อ้วนตรงไหน
อันนี้อ้วนอันนั้นจ่อยครับ
นี่ไม่ได้อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย แม่เองสวัสดีจ้าโจ้ พึมพึมพึมวันนี้เขาเห็น oxza เขาไม่ชอบ oxza
ใช่เพราะว่าผมเคยปกติเขาจะ
แต่กับแม่เนี่ยคือเขาให้จับได้
เดี๋ยว อันนี้ผมจะต้องพูดก่อนนะครับ คือผมเคยทำปีกเขาเจ็บขอโทษยังไงก็ไม่หาย
อืม อืม
ร้องเพลงกล่อมก็ไม่หาย
อือฮึ
แล้วเพราะว่าเขาเล็บเขาอ่ะมาทำไมเหตุผลที่ว่าทำไมผมกัดไอ้ทำให้เขาเจ็บนะครับ
อืม
คือผมก็คือความผิดของผมเองเนี่ยคือไปจับเขาแรงเกินไปเพราะว่าเล็บของเขาเนี่ยมันจิกผม
อืม
ก็เลย เพราะปกติผมจะกำเขานอนอย่างนี้นะครับก็กำออกมาแต่ว่ามันไม่ยอม
อืม
แล้วก็มันเกาะอย่างนี้มันก็เจ็บก็ดึงออกมาแรงๆเขาพอมันตกพื้นมันก็เจ็บทีเนี้ยกับปีกระเบกแต่ว่าตอน
อืม ก็เลยจำ
นี้เขาหายแล้วนะครับแต่ว่าเขาโอดอยู่ครับ
โกรธโกรธ
แต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรครับ
โกรธแค้นจนตาแดงจึ่งขึง
มันกับคนเลี้ยงครับ
เออ
ผมก็เป็นคนเลี้ยงตัวนี้มาเหมือนกัน
แต่กับแม่เนี่ยเขาจะจับเขาจะให้แบบ
แต่ว่าอันนี้เห็นผมเฉยๆครับเห็นผม
ยืนอยู่ที่มือ แต่วันนี้เห็น oxza ต่อไปเราต้องตะล่อมเขาใหม่
ก็คือใส่ถุงมือแล้วก็จับเขา ให้เขามา
ให้เขาคุ้นชินกันโจ้ พึมพึมโจ้พึมเต้า เนี่ยเห็นไหม คือเขาเห็น oxza ไม่ได้แต่กับแม่ไม่เป็นไร
แต่ว่าเขามองผมอยู่ตลอดเลย
สวัสดีจ้า ตัวนี้ไม่เป็นไร ตัวนี้ฉลาด สวัสดีจ้า ไม่กัด ตัวนี้รู้จักความรู้จักความถ้าภาษาบ้าน
ไม่กัดแต่วัว
อือฮึ
แต่ว่ามะนาวนี่จะเป็นวัวที่หวงเพื่อนๆเลยครับคือผมเทใส่เนี่ย เขาก็ไม่กัดเนี่ยแต่ว่าถุงทองเนี่ยก็ทำท่าจะกัดแต่เขากัดข้ามไปเฉยๆเขาไม่เหมือนกับไอ้อ้วน
อืม อืม เอาลองดู
พอข้ามแล้วก็ เลียเลียเลีย
อือฮึ
แต่ว่ามะนาวจะเป็นตัวที่ save เพื่อนเลยเวลาที่ไม่มีกล้องอ่ะ พอผมเตะเข้าไปปุ๊บ
อะไร โจ
เนี่ยครับ
พงพงโจพงพง
ไม่ได้พูดหรอกครับผมเนี่ยพอเราผมดีเขาอย่างเงี้ย
พี่เขาอย่างเงี้ย
ดีเขาอย่างเงี้ย
อืม
พอเด็กเข้าไปก็นำเนี่ย แบบว่าหัวฟูนะแบบเทสเพื่อเลยครับ
อะไรทำไม
อันนี้ตัวใหม่ครับชื่อว่าสุเงิน ชื่อว่าสุเงิน
อืมหวงเขา oxza จับได้นะเนี่ยเอาเวลาเขามาจับใส่คอน
จับได้ จับได้ก็คือ
ลองไหมวันเนี้ย ลองวันเนี้ยลองไหม
ก็
จับออกมาได้ไหม
ไม่น่าจะได้ครับเพราะว่าถ้าอยู่ในกรงเขาจะกัดเจ็บมากแต่ว่าพอออกมาแล้วมาใส่คอก็ไม่เป็นไร
อ่ะ อืม
แต่ว่าพอใส่กรงเขาเรียกว่าโชว์ power ครับ
อืม
เพื่อแบบโชว์ว่าแบบให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยเราเก่งนะเราเก่งนะอะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับเราเป็นจ่าฝูงนะ
อ่ะอ่ะอ่ะเป็นไรเป็นไร ยังไม่ร้องเพลง
จะ อันนั้นสายย่อครับ สายย่อ
โยเกโยเก กุ๊กกรุกุกกี้กุกกี้กุกกี้
คือ
โจ๊ะ
ผมจะบอกว่า
ฮึม เอาพาน้องเต้นหน่อย
ตอนนี้ คือตอนที่ผมเลี้ยงมาแล้วเขาโตผมคันเขี้ยวเขามากครับ
อือฮึ
ผมคันเขี้ยวเขามากครับ
ผมคันเขี้ยวเขามากครับ
อือฮึ
มันเป็นกูอ้วนแต่ว่ามันเป็นกูอ้วนแต่ว่าจับไม่ได้แต่ก่อนที่จับได้อยู่เพราะว่าเขาไม่ดุแต่ว่าพอตอนนี้แบบหัวมันกลมอ่ะแล้วผมอยากจับเขามันเป็นตาฮักดีอ่ะ
อืม
แต่ว่าก็จับไม่ได้เพราะว่าเขาดุครับ
อือฮึ
แต่ว่านกตัวนี้จากนายเดียวกันมีสองนายครับก็คือถ้าอยู่กับผมอ่ะคนเดียวอ่ะ สองต่อสองอ่ะเขาจะให้เกาหัวแต่ถ้าอยู่ข้างกล้องผมไม่กล้าเขาจะทำแบบตามหดลงอ่ะ
อืม อืม
แบบ ไม่น่าไว้ใจอะไรประมาณนี้ครับ
คือ ตอนเนี้ย เราทำอันเนี้ยคือรอ กรงเหล็กดัดที่ช่างทำยังไม่เสร็จแล้วก็จะเอามุ้งลวดให้แล้วก็จะเปิดฟืบ
เพราะว่าผม
หน้าต่างเดี๋ยวฟังก่อนนะฟืบหน้าต่างอย่างนี้มาใช่ไหมแล้วก็ มุ้งลวดปิดแล้วก็กรงเหล็กอะดัดกันแมวด้วยใช่ไหม oxza
แล้วก็
กันแมว
ทำงู
กันงู เวลาไปไหนเราก็ต้องดูแลเขาให้ดี การขโมย
การขโมยครับ
อ่าฮะ
ก็คือผมเห็นในข่าวครับสุดๆเลยร้อนๆก็คือ
อืม
มีคนถูกงัดบ้านนะครับแต่ผมมีคนถูกงัดบ้านออกโทรทัศน์นะครับแล้วก็มาขโมยนกพันธุ์ซันคอนัวเขาเลี้ยงไว้3
อืม
ตัวขโมยหมดเลย
เราลองดูว่านกบ้านเรามีวินัยยังไง oxza เวลาปิดไฟปุ๊บเข้านอนปั๊บลองดูไหมล่ะ
ใช่
ลองดูไหม
เอาลองดูนะครับ
แล้วพอเราจะเปิดไฟขึ้นมาเนี่ยเขาจะอยู่ในรูเขาแล้วเอาลองดูเราจะได้แค่ยินเสียงเขาคอยดูนะ อย่าเพิ่งเปิด ตอนนี้ได้ยินเสียงไหมคะท่านผู้ชม
มีเสียงอะไร
บึ้มบั้มบึ้มบั้มเข้าหูหมดแล้วนะคะ แม่
เดี๋ยวสักครู่ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะ แต่กี้พี่ไม่มีกรงเอ้ยไม่มีรูให้เข้านะคะ
ได้ยินแต่เสียงพวกข้าพวกข้า
ฮะ
ได้ยินแต่เสียงแบบเสียงกลคมขู่รบเล็บอะ
โอเคโอเคเปิดต่อเลย
โอเคครับคือกีวีเขาอะคือที่นอนอะเขาจะอยู่บนสุดของกรงเขาจะหันหน้าไปทางเดียวด้วยเนี่ยเขาจะหันหน้าไปทางนี้ตลอด คอยดูนะครับ
ดูนะจับตาดูนะเขาจะอยู่ในรูแน่แตกบึ้มบึ้มออกมาแล้วเนี่ย
เนี่ยเขาจะหันหน้า
<laughs> เขามีวินัย นกของเราอ่ะมีวินัยนั่นบินเบิร์นบานเบิร์นบานออกมา
ก็คือเขา จะทำครับ หน้าตาตื่นขึ้นมาเลย
ไหนใครบอกหนูอ้วนหนูไม่ได้อ้วน
เนี่ยครับก้มหัวลงมาเลยเนี่ยก้มหัวลงมา
นู่นอ่ะ โอ้โห กับแม่ไม่เคยเป็นอย่างนี้นะเอาซะนะ
ก็คือ เขาอะโกรธแค้นให้ผมแต่ว่าบางทีก็จับได้ครับแบบว่าอารมณ์ลงแล้วก็จับได้
ลองกีวี
กีวีอะครับก็คือ ปกติที่นอนเขาประจำก็อยู่ตรงนี้แล้วทำไมผมไม่รู้ผมก็เขาจะชอบหันหัวไปทางนี้ตลอดเลยเขาจะอยู่ตรงนี้ หันหัวไปทางนี้ตลอดเลย แบบเพื่อ
สกปรกมากวันนี้เตะตะกร้อมา
ใช่ไม่ใช่สีแล้วก็
เหรอทำอะไรวันเนี้ย
ทำจรวดขนน้ำแล้วมันเปียกเปียกดินแล้วก็เปียกกาว
อ๋อ แล้วก็ เครื่องวัดอุณหอะไรนะที่วัดอุณหภูมิ ห้องเรา
เราก็จะไปศึกษามานะครับผม ว่าแบบว่าอุณหภูมิต้นนกแบบมันควรเท่าไหร่เขาก็จะมีแอร์ครับแต่ว่า ใครอาจจะไม่รู้นะครับว่าเอ้านกอะมันถูกอากาศความเย็นได้หรอก็คือ เราเปิดเท่ากับพัดลม เปิดเท่ากับพัดลมเราไม่
พอให้เขาได้หายใจตอนกลางวันก็เปิดหน้าต่างโปร่ง
ใช่ ก็คือตอนกลางคืนเราไม่ได้เปิดให้เขานะครับเราจะเปิดแค่เฉพาะหน้าร้อนเท่านั้น ย้ำอีกทีนะครับเปิดเฉพาะหน้าร้อนไม่ได้เปิด หน้าหนาวหรือว่าเปิดทุกปี
แต่เราคาดว่าตรงหลังคาเนี่ยเราจะเอาระบบเป็นน้ำหยดเพื่อลดอุณหภูมิบนหลังคาด้วยใช่ไหมครับนิดนึงนะอย่าไปเปิดเยอะเดี๋ยวนกป่วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรามีประสบการณ์การเลี้ยงนกมากี่ปีแล้วครับ7 ปีหรือ6 ปี
เพิ่งเมื่อกี้ครับ
ประมาณ
เมื่อกี้ครับ
ไม่ใช่ เรามีประสบการณ์นกเรามีตาย
นี่เพิ่งหนึ่งวันครับเพิ่งหนึ่งวันครับผม
2 ตัวทำให้เราเสียใจมากบอลลูนกับกีวี
อ๋อ บอลลูนครับกีวีแป้วครับผม
นั่นแหละ
อันนี้ก็คืออันนี้รวมเลยครับผม
เราก็เลยแบบ คือดูแลเขาให้ดีที่สุดไอ้ขาวๆไม่ใช่เราสกปรกนะครับ คืออะไร ตัวขาวๆเนี่ยเราจะกวดทุกเช้า
อันนี้นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ
คืออะไร นี่ ตัวนี้
ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับขี้นกแห้งครับ
ตัวนี้
นี่ครับอันนี้นะครับเราจะสามารถเอาไปทานหน้าเรานะครับให้แล้วเล่นนะครับอันนี้ผู้เล่นเฉยๆครับเอาไปทำให้อะไรครับเนี่ย
<laughs> เนี่ย
ไม่มีสปอนเซอร์ครับไม่มีสปอนครับ
สปอนเซอร์จะเข้าวันนี้แหละ มันเป็นพวกผง ใช้ทา
ไม่ต้องอธิบายละเอียดครับอธิบายคร่าวๆเฉยๆ
ไออะไรนะโรยตัวสุนัข นกปีกสัตว์ทั่วไป ไม่มีพิษและปลอดภัย เรา ก็เหมือนเอามาโรยอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขากินกล้วยหรือกินอาหารอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นมดใช่ไหมคะ
ใช่
มันจะเป็นมดเราก็ต้องดูแลเขาด้วยอันนี้แล้วก็
แล้วอย่างครับที่ผมเคยบอกไปครับว่าเห็นข่าวบางคนที่ว่าขโมยนก3ตัวนะครับซันคนัวเรามีระบบความปลอดภัยครับดูครับหันไปดูครับ กล้องวงจรปิดครับผมเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็จะ
ดู
เปิดมาดูตลอดนะครับ
คุยกับเขาใช่ไหมครับ
นะครับ แต่ว่าเขาไม่ออกกรงมาคุยกับเราครับเพราะว่าเราปิดไฟอยู่ครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนึงนะครับเราก็จะทำสั่งให้มันเปิดไฟได้อัตโนมัติอย่างนี้สั่งผ่านกล้องเลยนะครับ
โอเคครับ ถ้าเราจะเลี้ยงอะไรก็ให้รักเขาเอาใจใส่เขา
ใช่ครับ
แต่ก่อนนะเราเอาไว้บ้าน อยู่กับเรา
แล้วมันเหม็นครับมันทำให้เราเกิดโรคครับ
ไม่ใช่ เราเป็นภูมิ oxza เป็นภูมิแพ้
แล้วนะครับใครสนใจขี้นกแห้งนะครับผมเรา
โอ้ย
ขี้นกแห้งนะครับผมเราก็จะขูดครับเอาไปทำปุ๋ย
โอ้ย
ได้นะครับเราเก็บไว้ใช้เองก็ได้
โอเค วันนี้ฝากอะไรครับ
ตอนนี้นะครับผม ลืมอย่างหนึ่งครับผม ลืมก็คือ อีกอย่างอีกเดี๋ยวผมจะทำคอนนกครับผมแล้วก็ปล่อยนกออกมา
แล้วก็ที่วัดอุณหภูมิเราเปิดดูข้างๆว่าวิวนกอะตอนกลางเวนก่อนตอนกลางเวนเพิ่นวะตอนกลางวันเป็นยังไง
แล้วก็จะทำการคอนเดี๋ยวพูดเรื่องคอนไม่เสร็จครับคอนนี่เราจะเจาะตรงกำแพงครับแล้วก็มีคอนแบบนี้ครับผม
รำคาญพวกมนุษย์อยากจะนอนเซ็ง
ก็คือก็จะมีคอนตรงนี้นะครับผมแล้วก็คอนติดกับ กำแพงนะครับผมให้เขาแบบว่าบินเราไม่ได้จับขังเขานะครับแต่ว่าคือ เราเนี่ย
เราก็จะมีชมรมไป พานกไปอยู่
ใช่ครับแต่ว่า
ใช่ไหมจ๊ะ แหมทำอะไรกันน่ะ
นั่น
โอเคเปิด
ก็คือนะครับเราจะคลิปปีกนกเป็นบางตัวนะครับผม
โอ้ย
แล้วจะคลิปปีกนกเป็นบางตัว เพื่อไปบึงสีฐานนะครับเพราะว่า มันจะบินไปกับเขานะครับเพราะว่านกบ้านเราไม่ได้ฝึกให้บินกลับมาครับบินไปก็คือ นู่นครับไปเลยครับผมไปบ้านกลับบ้านเก่าเลยนะครับผม
<laughs>
ก็คือเราจะคลิปปีกแค่นกบางตัวแต่ว่ากรงนี้คลิปปีกทั้งหมดแต่ว่า อีกสองกรงนั้นไม่คลิปปีกเอาไว้บ้าน กรงนกที่คลิปปีกแล้วผมจะพาไปนะครับผมพาไป บึงสีฐานที่ผมเคยไปตั้งแต่ ปีกายมาแล้วนะครับผม
แต่มันโควิด 3 ปี 4ปีไม่ใช่ปีที่แล้วอะค่ะนานมากโอเค
ปีที่แล้วนะครับ ใช่ครับที่ว่าพาถุงทองไปแล้วก็ไปกับเขาแบบแต่ว่าตัวเองบินไม่ได้
อือฮึ
สมัยที่ผมไม่มีแบบ กลุ่มก้อนไม่มีแก๊งเลยอ่ะมีแต่แค่ไอ้ถุงทองอ่ะตัวเดียวอ่ะ
ไหนถุงทองตัวไหน
นะ ตัวหัวแดงๆกว่าเพื่อนตัวจอย
ว้าย ตกใจหมด อะไร มา
อันนี้อยากเล่นกล้องครับ
อันนี้ชอบเล่นกับแม่
อันนี้ก็ชินแล้ว
ชอบให้ถอนหัวงอกเนี่ยชอบให้คนถอนหัวงอกวันเนี้ย อ่ะวิวอยากโชว์วิวมาก
แต่ที่ผม รู้นะครับว่าตัวไหนที่แก่กว่าเพื่อน
อืม
จากที่ผมดูมา
ถุงทอง
ถุงทองครับว่ามันเป็นนกตัวเล็กเลยครับแต่ว่ามันก็เป็นนกตัวที่น่ารักที่สุดครับ
อือฮึ
ผมก็ชอบเขาแบบว่าตั้งให้เขาเป็นจ่าฝูง
ที่ตอน oxza เล็กๆเรียกเขาว่าถุงทองเขาก็จะร้องแก๊ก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 
ใช่ครับ แล้วก็ฝึกร้องตามเนี่ย ไปดูคลิปได้ครับนั่น
อันนี้ดูไปดูมาเหมือนไก่แฮะ แฮะ ฮะ <laughs> ใจดีนะตอนเนี้ยตัวผู้แต่ใจดี เอามือใส่ปากไม่กล้า
แล้วลองมาจากแก่จากหงทองก็จะเป็นมะยมครับ มะยมพอจากผัดมะยมก็จะเป็นสองตัวนี้นะครับที่ drop ลงมาจากแก่นะครับจากรองแก่ก็จะเป็นมะยม จากรองมะยมก็เป็นเด็กครับก็แก่แล้วอันนี้ก็จะเป็นมะนาวครับแอปเปิ้ลครับจาก เด็กมาน้องใหม่ไปด้วยครับ แต่กล้องจิกตาผมแล้ว
อยากรีวิวอยากรีวิววิว
อยากโตครับอยากหน้าใหญ่ครับ อยากหน้าใหญ่ครับผม
ไม่ใช่
หน้าใหญ่ครับ
เรียกโชยนั่นไอ้ น้ำตกที่ทำกับมือ
อยากโซอยากโซ
ที่ว่านี่อยากโชว์มาก นี่น้ำตกที่คุณแม่นะคะกับน้องซาช่วยกันทำเนี่ย มันตอนเช้ามันสวยมากเลยนะ เขาบอกว่าให้ระวังงูเขียวนิดนึงไม่ต้องระวังค่ะเพราะว่าเรามีแป้งโรยเตือน เตือน ตายแล้ว โอเค พี่เกียรติพูดแล้ว
ก็นะครับ ผม
เดี๋ยววันหลังจะเอาจับน้องมาโชว์
ฝากบอกนะครับผม ว่า <laughs> ก็คือผมเนี่ยจะทำคลิปเกี่ยวกับ พากลุ่มก้อนทั้งหมดเนี่ยนะ <laughs> น้องตื่นแล้วกลุ่มก้อนทั้งหมดเนี่ยครับ ไปตัดปีกแล้วก็จะพาเขาไปเกาะหอยตองมองแตงแมงอยู่ที่บึงสีฐานครับ
อือฮึ
แต่ว่าผมก็จะทำคลิปทำคอนให้เขาด้วยครับเพราะว่าคอนไม่พอครับ
ต้องคืนพอ
ใช่ครับ โอเคครับสำหรับใครข้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม <coughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับใครข้อนี้ก็ ลาไปก่อนครับบ๊ายบายอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมอยู่ที่แฟนเพจของป้าฝากติดตามด้วยนะครับผม ขึ้นไว้ให้นะ